ซี่ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรคนนี้ชื่อจริงชื่ออะไร
ปายายามน
อ่ะ
อันนี้ปาดาดา อันนี้ปาดาดามนอันนี้ปาดาดามนอันนี้ปาดาดา
ไม่ต้องสลับกันแล้วนามสกุลอะไร
น้ำใจเลยจันเด้อ
แล้วใครชื่ออะไรสรุปใครชื่ออะไรอ่ะพ่อฟังพ่อฟังใครชื่ออะไรอ่ะคนนี้ชื่ออะไร
ปาดาดามนจันเดิน
แล้วโซ
อันนี้
อันเนี้ยแล้วน้องชื่ออะไร
ปาดาดามนจันเดิน
น้องชื่ออะไร
มาบา น้องชื่อมาบา น้องมาบาน้องมาบา
อืม
ตัวนี้ยายเกินนะ
ไม่ต้องไม่ต้องดูหน้าพ่อหรือยัง
ตัวนี้ไปดูนะพ่อ
ดูหน้าพ่อด้วย
ตัวนี้เดินนะอยู่
ไฮไอ้เต้นเฉยเราเป็นผู้ชาย อยากเป็นผู้อะไรเนี่ย
อยากเป็นผู้หญิง